สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาสอนประกอบหุ่นยนต์ระดับกลางจาก สมาร์ท โรบอติกส์ นะครับ อันดับแรกนะครับเราเริ่มจากตัวยึดมอเตอร์ก่อนนะครับสังเกตหน้าแปลนยึดมอเตอร์นะครับ เราจะหันออกไปฝั่งด้านนอกของตัวหุ่นยนต์ครับผม และเราก็จะใช้น็อต M3 ขนาด 15 มิลนะครับสอดขึ้นจากด้านใต้ครับ แบบนี้เลยนะครับผม แล้วเราก็จะใช้ น็อตตัวเมียนะครับผมในการล็อกให้แน่นนะครับ แล้วก็ใช้มือหมุนเข้าไปแบบนี้ได้เลยนะครับไม่ต้องขันแน่นมากนะครับผม พอให้ขยับได้นิดนึงครับแล้วเราก็จะใช้น็อต M3 อีกตัวเนี่ยสอดขึ้นจากด้านใต้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ใช้น็อตตัวเมียเหมือนเดิมในการล็อกผม พอเราได้ลักษณะแบบนี้แล้วนะครับผม เราก็จะใช้ตัวสว่านเนี่ยยึดให้แน่นมากกว่าเดิมนะครับ ก็หมุนไปพอประมาณนะครับ ครับพอได้ลักษณะแบบนี้แล้วนะครับก็ถือว่ายึด ตัวโครงสร้างที่ยึดมอเตอร์เนี่ยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผม หลังจากนั้นเราก็จะทำให้ครบทั้ง4ตัวเลยนะครับผม ก็ทำเหมือนเดิมเลยครับใช้น็อต M3 สอดขึ้นจากด้านใต้ครับทำวนไปเรื่อยๆครับผม ครับหลังจากที่เราประกอบตัวยึดมอเตอร์เสร็จนะครับก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับต่อไปนะครับเราก็จะมาทำการยึดตัวมอเตอร์ต่อเลยนะครับผม เราจะสังเกตได้ว่าเราจะหันฝั่งขั้วสายไฟมอเตอร์เนี่ยเข้ามาหาทางตัวถังของหุ่นยนต์นะครับ ก็จะใช้น็อต M3 นะครับ ขนาด 20 มิลนะครับยึด เพื่อให้มอเตอร์เนี่ยยึดแน่นนะครับก็สอดเข้าไปในรูของมอเตอร์ได้เลยครับ จากนั้นนะครับผม เราก็จะใช้น็อตตัวเมียเนี่ยนะครับในการยึดเหมือนเดิมครับผมก็ใช้มือหมุนให้พอประมาณนะครับ ยังไม่ต้องแน่นมากนะครับ แล้วก็จะใช้น็อตอีกตัวหนึ่งเนี่ยสอดขึ้นมาจากด้านหลังเหมือนเดิมครับ แล้วก็ล็อกด้วยน็อตตัวเมียครับผม หลังจากที่ยึดน็อตเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะใช้สว่านเนี่ยในการยึดให้แน่นนะครับ ก็ยึดให้ พอประมาณครับผมพอตึงมือ โอเคครับนี่ก็จะเป็นขั้นตอนที่ยึดเสร็จแล้วนะครับ ต่อมานะครับผมเราก็จะมาใส่อีกตัวหนึ่งนะครับ ทำวนเหมือนเดิมนะครับ ให้ครบ4ตัวเลยนะครับผมหลังจากที่เราประกอบมอเตอร์เสร็จนะครับ ก็จะได้แบบนี้เลยนะครับ ครับผมต่อมานะครับ เราก็จะทำการประกอบเซ็นเซอร์นั่นเองนะครับ วิธีการประกอบเซ็นเซอร์นะครับ เราก็จะสังเกตบริเวณหลอด LED นะครับ เราจะหันหลอด LED เนี่ยเข้าไปตรงช่องสี่เหลี่ยมของตัวยึดตัวเซ็นเซอร์นะครับ แล้วต่อมานะครับก็จะใช้ตัวน็อต M3 เนี่ยขนาด 10 มิลนะครับ สอดลงไปได้เลยนะครับ ครับหลังจากที่เราสอดเข้าไปแล้ว ได้รูปแบบแบบนี้แล้วนะครับผม เราก็จะใช้น็อตตัวเมียนะครับในการล็อกตัวเซ็นเซอร์นะครับผม เราก็จะใช้มือหมุนไปเลยนะครับ หลังจากเราใช้มือหมุนเสร็จเนี่ยนะครับผม มันก็จะได้ในลักษณะแบบนี้นะครับ เราก็จะใช้ไขควงนะครับในการขันให้แน่นมากกว่าเดิมครับ
Icons 8 Music.
ตัวนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็สามารถประกอบอีกตัวหนึ่งได้เลยนะครับ ต่อมานะครับ วิธีการยึดเซ็นเซอร์เข้ากับตัวโครงสร้างนะครับ เราจะใช้น็อต M3 10 มิลนะครับผม ในการประกอบนะครับ เราก็จะวางตัวเซ็นเซอร์ขึ้นไปด้านบนนะครับ แล้วก็เราจะสอดตัวน็อตเนี่ยขึ้นมาจากด้านใต้ของตัวหุ่นยนต์นะครับ พอได้ในลักษณะแบบนี้ก็จะใช้น็อตตัวเมียนะครับในการล็อกผม
Icons 8 Music.
หลังจากที่เราใช้มือหมุนเนี่ยนะครับผม ที่แน่นในระดับหนึ่งแล้วเราก็จะใช้ตัวไขควงเนี่ย ขันเพื่อให้มันแน่นกว่าเดิมนะครับ ก็ให้เซ็นเซอร์ขยับได้นิดนึง พอได้ในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับผม ต่อไปนะครับเราก็ทำเหมือนเดิมเลยนะครับสำหรับเซ็นเซอร์อีกข้างหนึ่งครับผม พอเสร็จทั้งสองข้างก็จะได้เป็นประมาณนี้เลยนะครับ หลังจากที่ประกอบเซ็นเซอร์เสร็จนะครับ เราก็จะมาประกอบตัว Calibrate Servo ต่อนะครับ เราจะหันหน้าแปลนฝั่งนี้นะครับ ขึ้นด้านบนนะครับ แล้ว เราจะเอาตัวชิ้นงานที่เป็นตัวกั้นวัตถุของตัวหุ่นยนต์เนี่ย หันริมนะครับ เข้าหาตัวด้านบนของตัว Calibrate นะครับ
Icons 8 Music.
ก็จะทาบเข้าไปในลักษณะแบบนี้เลยนะครับผม เราจะสังเกตเห็นนะครับว่ามันเข้าล็อกพอดีนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะใช้น็อตเกลียวปล่อยที่มากับเซอร์โวเนี่ยนะครับ ยึดเข้าไประหว่างตัว calibrate กับตัวชิ้นงานเลยครับผม ก็จะใช้ไขควงหมุนนะครับ ตอนแรกก็หมุนไปพอประมาณนะครับ ยังไม่ต้องแน่นมากนะครับ เพื่อให้ชิ้นงานมันขยับเพื่อใส่น็อตอีกตัวหนึ่งได้ครับ พอได้แบบนี้แล้วนะครับผม เราก็จะใช้น็อตอีกตัวหนึ่งเนี่ย ยืดเข้าไปเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็หมุนให้มันแน่นเลยนะครับผม
Icons 8 Music.
ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับการประกอบ calibrate servo ต่อมานะครับผมเราก็จะมาประกอบตัว servo กันต่อเลยนะครับ จะสังเกตนะครับบริเวณฟันเฟืองเหล็กของตัว servo นะครับ เราจะหันให้เข้าหาแป้นยึดตัว servo ของเรานะครับผม จากนั้นนะครับผม เราก็จะใช้น็อตเกลียวปล่อยเนี่ยที่แถมมานะครับ ก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับเราจะใช้ไขควงนะครับ หมุนเข้าไปเลยนะครับผม หมุนเข้าไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะแน่นนะครับผม พอได้อย่างนี้แล้วก็ใส่น็อตอีกตัวหนึ่งเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็หมุนให้แน่นเหมือนเดิมครับผม นี่ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับการติดตั้ง servo นะครับ ต่อมาก็จะติดตั้ง calibrate นะครับ โดย หันฟันเฟืองเนี่ยนะครับ ขึ้นมาด้านบนกับหน้าแป้นยึด servo ครับ จากนั้นนะครับเราก็จะใช้น็อตยึด calibrate ที่มากับตัว servo เนี่ย ใส่เข้าไปเลยนะครับผม ก็หมุนเข้าไปให้แน่นเลยนะครับ ก็จะสังเกตเห็นได้ว่านะครับ ตัวยึด servo ของเราเนี่ยนะครับ มันก็จะได้ระนาบประมาณ 180 องศาพอดีนะครับ หรือว่าใกล้เคียงนะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผมสำหรับการติดตั้งตัวยึด servo นะครับผม หลังจากที่ติดตั้งตัว servo เสร็จแล้วนะครับผมเราก็จะมาติดตั้งตัว servo เข้ากับตัวจ่ายวัตถุนะครับ ก็จะหันแป้นเนี่ย เข้าหาตัวจ่ายวัตถุเลยนะครับ แล้วเราก็จะใช้ตัวน็อต M3 นะครับ ขนาด 10 มิลนะครับ สอดขึ้นจากด้านใต้นะครับผม หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะใช้น็อตตัวเมียเนี่ยนะครับ ในการขันล็อกเข้าไปเลยนะครับ ก็หมุนเข้าไปเลยนะครับผม พอได้ฝั่งหนึ่งแล้วนะครับ ก็ จะทำอีกฝั่งหนึ่งเลยนะครับ ผมก็จะใช้น็อต M3 เหมือนเดิมนะครับ สอดขึ้นจากด้านใต้เหมือนเดิม ก็ใช้น็อตล็อกเลยครับผม พอได้ลักษณะแบบนี้แล้วนะครับผม เราก็จะใช้ตัวไขควงนะครับ หมุนเข้าไปเลยนะครับผม หลังจากที่หมุนน็อตยึดเสร็จนะครับผมเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับการติดตั้งตัวจ่าย เข้ากับเซอร์โวนะครับผม ต่อมานะครับผมเราก็ จะมาทำการติดตั้งตัวจ่ายวัตถุเนี่ยนะครับให้เข้ากับตัวโครงสร้างของตัวหุ่นยนต์ของเรานะครับผม เราก็จะใช้น็อตตัว M3 นะครับสอดเข้าไปบริเวณรูของตัวจ่ายวัตถุนะครับผมแล้วก็จะเอาไปติดตั้งอยู่ในตัวโครงสร้างของหุ่นยนต์ได้เลยครับ ก็สอดเข้าไปบริเวณร่องที่3นะครับผม หลังจากนั้นนะครับเราก็ จะใช้ตัวน็อตตัวเมียเนี่ยนะครับในการล็อกเหมือนเดิมครับ แล้วก็ใช้มือหมุนเข้าไปเลยนะครับ พอได้แบบนี้แล้วนะครับเราก็จะมาทำอีกฝั่งหนึ่งต่อนะครับผม ก็ใช้น็อตเนี่ยสอดเข้าไปในรูเหมือนเดิมครับ ก็ทำเหมือนเดิมเลยนะครับ เราก็จะหมุนไม่ต้องให้มันแน่นมากนะครับเพราะว่า เราจะต้องขยับตัวจ่ายวัตถุนะครับ แล้วก็จะขยับตัวจ่ายวัตถุเนี่ยให้มันอยู่ใน ตัวกลางหุ่นยนต์สักนิดนึงนะครับหลังจากนั้นเราก็จะใช้ไขควงเนี่ย ยึดให้แน่นนะครับ
Icons 8 Music.
ก็ยึดไปเลยนะครับทั้งสองฝั่ง ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการติดตั้งตัวจ่ายวัตถุนะครับ ต่อมานะครับผมเราก็จะมาทำการติดตั้งล้อแมคคานัมกันเลยนะครับ เราจะสังเกตเห็นมันจะมีร่องล็อกกับมอเตอร์นะครับแล้วก็เสียบเข้าไปเลยนะครับโดยจะหันฝั่งล้อสไลด์เนี่ยเข้ามาหาตัวรถนะครับ ก็ทำแบบนี้วนไปเลยนะครับทั้ง4ล้อเลยนะครับ
Icons
ก็ใส่ให้มันครบทั้ง4ล้อเลยนะครับ
เสร็จอีกแล้วล้อหนึ่งนะครับแล้วก็จะมา ใส่อีกล้อหนึ่งกันเลยนะครับ พอหลังจากที่เราใส่ครบทั้ง4ล้อก็จะได้เป็นประมาณนี้ครับ ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับการประกอบหุ่นยนต์ระดับกลางนะครับ ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับผม